อุ้ย เดี๋ยว นี่ครับ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งอีกบึดหนึ่งพี่น้อง เป็นนายังบ่ทันได้ ไถพี่น้องเป็นนายังบ่ทันได้ไถ เดี๋ยวจุดนี้ผมเบิ่งให้ถ่ายให้เบิ่งอีกบึดหนึ่งครับ เพราะว่าเดี๋ยวแบตสิเบิดพี่น้องเดี๋ยวแบตสิเบิด แม่นบ่เหยียบบ่เห็นพี่น้อง กำลังไต่แล้วผมนี่อุ้ยพี่น้องอุ้ยแม่นนี่ก็แม่นแต่ก็หน่วยใหญ่เลยพี่น้อง ผมเบิ่งก่อน อุ้ยนี่ก็แม่นนี่ครับ หน่วยใหญ่แห้งครับผมนี่ หน่วยหน่วยใหญ่แห้ง นี่ครับผม เบิ่งน้ำกันพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง หาหอยหาไปหามาพี่น้องนี่ปลายัง งามๆเลยพี่น้องปลาดุกปลาดุก พี่น้องเบิ่งพออีกแล้วพออีกแล้วพี่น้องตัวที่สองตัวที่สอง งามๆเลยโอเคครับผมขออนุญาตเก็บครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้สิพามา หาอยู่หากินคือเก่าพี่น้องกลางคืนครับผม มื้อนี้พามาหาอยู่หากินตอนกลางคืนครับ มื้อนี้สิพาไปหา หอยพี่น้องพาไปหาหอย อ่าสิเป็นหอยหอยนาพี่น้องหอยนา หอยที่เพิ่งออกจากไง่ครับผม หอยนา หอยนาขี้กระต่ายพี่น้องหน่วยน้อยๆครับผมหน่วยบ่ใหญ่ แต่ว่าเพิ่งออกจากนะเพิ่งออกจากไง่พี่น้องเพิ่งออกจากไง่ หน่วยงามๆเลยครับผมเอาไปต้มจิ้มแจ่วเอาไป ต้มกินกับตำบักหุ่งพี่น้องแซ่บขนาดครับผมผมมาเอาไปหาหนึ่งแล้วพี่น้องเก็บข้าวเดียวพี่น้องข้าวเดียวบ่ดน หลายครับผมอ่ะมาเบิ่งน้ำกันเมื่อกี้ บอกก่อนพี่น้องเมื่อกี้ผมไปเก็บแป๊บหนึ่งครับผมลงไปเบิ่งละข้างๆนี่ แป๊บหนึ่งได้มาน้อยหนึ่งแล้วพี่น้องอ่ะเกือบผมว่าได้พอต้มพุ่นละพี่น้องเบิ่งน้ำกัน นี่ครับพี่น้องนี่ หอยนาขี้กระต่ายพี่น้องหอยนาขี้กระต่าย หอยนาแท้ๆเขาเลยครับผมนี่ นี่ครับบ่เป็นหอยเชอรี่บ่เป็นหยังเลยพี่น้องนี่ เป็นหอยนาเลยครับผม งามๆเลยครับ อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องว่า อยู่จังไหนเนาะพี่น้องเนาะการนี้แหละพี่น้องตาม หน้าที่ว่า ไถแล้วยังบ่ทันได้ดำบ่ทันได้หว่านพี่น้องเป็นมีน้ำมีหยังฮะเก็บน้ำน้ำแล้วก็หน้าที่ว่าเพิ่นยังบ่ได้ไถบ่ได้หยังเนาะพี่น้องเนาะอ่ะไปกันพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันครับผม แบบนี้เลยพี่น้องเมื่อกี้ผมเก็บอยู่เลาะนี่พี่น้องข้าวเดียวครับผม นี่ครับนี่นี่ผมเห็นแล้วนี่นี่ นี่พี่น้องนี่ นี่ครับ กลางคืนที่ไต่ง่ายพี่น้องนี่ กลางคืนที่หาง่ายครับผม นี่นี่ เก็บเอาเก็บเอาเลยพี่น้อง นี่ครับ เอาไป ต้ม จิ้มแจ่วพี่น้องนี่ครับผมนี่ นี่ อุ้ยหลายพี่น้องหลายหลายหลาย เอาไปต้มจิ้มแจ่ว ผมมาเก็บไปหาหนึ่งแล้วครับ เอาไปต้ม สู้แม่บ้านกินแม่บ้านติดใจครับผมนี่แม่บ้านติดใจ บอกมาเก็บอีกไง แม่บ้านติดใจครับ นี่กำลัง อันนี้ก็เลยพี่น้อง หลายครับพี่น้องบ่บ่หน่อยบ่หน่อย หลายหลายหลาย แม่บ้านติดใจกระปูก็มีพี่น้องปู ปู ปูบ่เอาครับมื้อนี้ หาก่อน เอาไปต้มจิ้มแจ่วกินกับตำบักหุ่งครับสุดยอดพี่น้อง หอยนาแท้ๆเฮานี่ครับตัวนึงพี่น้อง อุ้ยพี่น้องเบิ่งตัวนี้เบิ่งตัวนี้นี่นี่ ตัวนี้งาม นี่ครับ ง่ายๆแล้วครับพี่น้องนี่หลายครับผม หายากเลยครับช่วงนี้พี่น้อง เดี๋ยวนี้หายากแล้วครับหอยนาแท้ๆเฮา บ่ค่อยมีครับ แต่ว่าอยู่บ้านก็ยัง หลงเหลือให้ได้ เก็บได้กินอยู่พี่น้อง มาเบิ่งทางนี้กัน กับปูหน่อยพี่น้องเอาไปดอง เอาไปใช้ตำบักหุ่ง กับปูน้อยไปดองนี่พี่น้องนี่ กับปู ไปดองไปใช้ตำบักหุ่งแซ่บขนาดครับ โอ้กับปูหลายพี่น้อง กับปูหลาย ยับหน่อยนึง ปูทำพี่น้องสองหน่วยอู้นี่ไงนี่ไง น้ำตัวนี้พี่น้อง ต้องระวัง น้ำเรียบแมว ยับสองหน่วย อุ้ยนี่พี่น้อง อุ้ยนี่ครับพี่เรืองามพี่น้องนี่ พี่เรืองาม นี่นึง นี่หน่อยครับเอาไว้มันใหญ่ก่อน หน่อยเกิน ก็ขึ้นเอาง่ายครับ ขึ้นหาง่ายก็เห็นก็จะไต่ ไปเห็นเลยพี่น้อง เอาเก็บเอาเก็บเอาเลยนี่ นี่ครับนี่ นี่ อุ้ยหลายพี่น้องหลายหลายหลาย นี่สองหน่วย นี่นึง นี่ครับนี่นึง งามอุ้ยนี่นี่พี่น้อง งามเลย นี่ครับ นี่เลยงามๆ นะครับพี่น้องอุ้ยหลายหน่วยเลย เก็บเอาเก็บเอาเลยครับผมนี่หลาย น้ำใสมันเห็นง่ายครับผมนี่น้ำใส เดี๋ยวผม น้ำใสเอาง่ายครับ เดี๋ยวเห็นเบิดครับผมนี่นี่ กระปูกระไรพี่น้อง กระปูกระไรนี่โอ้เก็บเอาเก็บเอาแล้วครับผม นี่พี่น้องนี่ กระปู กระปูบ่เอาครับ มาเก็บหอยพี่น้องมื้อนี้เอาแต่หอย อ่านี่ นี่ครับนี่ กลางคืนนี่เห็นง่ายครับผมน้ำใสๆเพิ่นสิบ่หลบบ่หลีเลยครับ กลางคืนมันสิออกหากินพี่น้อง นี่ครับผม เก็บ หอยเก็บปูหายามกลางคืนพี่น้องหาง่ายคุณครับอุ้ยนั่นหลายหน่วยแล้วครับผม นี่ครับ นี่ครับ น้ำสะอาดด้วยพี่น้อง น้ำสะอาดบ่มีสารเคมีครับถ้ามีสารเคมีกับ กับปูหอยทุกนี้สิบ่แพ้พี่น้อง เพิ่นสิตาย เดี๋ยวเก็บไปเดี๋ยวค่อยอ้อมขึ้นมาพี่น้อง นี่ครับนี่ นี่ อุ้ยหลายหลายพี่น้องหลาย เก็บเอาเก็บเอาเลยครับผม ครับ นี่พี่น้องงามๆตัวใหญ่ๆงามๆเลยครับผม นี่ นี่ตัวงามเลยครับ สอนแห้งพี่น้อง บอกเลยว่าแสบคักพี่น้องหอยนี่ หอยนา หอยนาขี้กระต่ายครับ บอกเลยว่าแสบคักพี่น้อง โอ้ยนี่พี่น้องนี่ครับ หายากพี่น้องเดี๋ยวนี้ทางอื่นนะครับพี่น้อง ที่บ่ค่อยมีครับ แต่ว่าทาง ผมยังมีอยู่ยัง อุดมสมบูรณ์อยู่พี่น้อง น้ำสะอาด นี่ครับ เป็นแต่มีแมงดาให้พี่น้อง นี่ครับเป็น แบบนี้เป็นแต่มีแมงดา อะไรแมงดา แจ่วนะครับ ไปแมงดา ตัวปูพี่น้องเอาไปแจ่ว เอาไปใส่แจ่วใส่ป่น หอมครับผมแซ่บ แต่ว่ายังบ่เห็นพี่น้องแต่มีแมงดา แต่มีแมงดาก็หาง่ายกันครับผมตอนกลางคืนพี่น้อง นี่ครับผม พี่น้องโตมาก ครับ อู้กับปูลายแห้งครับผม เมื่อหนาผมจะไม่เก็บกับปูหรอก <laughs> กับปูลายแห้งพี่น้อง เออใบเต็มเลยครับกับปู โมเมนจุดมุ่งหมายครับผม มาเก็บหอย นี่ครับผม ตัวใหญ่ๆเลยครับ นี่ นี่ครับสองสามตัวเลยตรงนี้ นี่ครับโอ้ตัวนี้ นี่ครับผมนี่พี่น้อง หลายครับหลายหลายหลายพี่น้อง ข้าวเดียวอุ้ย ข้าวเดียวหนักแล้วพี่น้อง งามๆนะครับ นี่ครับตัวนึงนี่ครับ อุ้ยพี่น้องนี่ นี่ตัวนึงนี่สอง อ่ะนี่ครับตัวนึง นี่ นี่ งามงามพี่น้องนี่นี่ กระปูกระไรครับกระปู กระปูแล่นฟันกันอยู่พี่น้องเอ้ย กระปูน้อยแล่นฟันกันอยู่ เอาไป ดองใส่ตำบักหุ่งนี่พี่น้องอุ้ยสุดยอดครับ บอกไว้เลย ตำบักหุ่งส้มตำเฮานี่เฮาใส่กระปู ดอง น้ำปลาครับ ดอง มือเดียวพี่น้องพี่น้องพวกนี้ หัวกบนี่ครับหัวกบก็มีพี่น้องนะหัวกบ หัวกบก็มี ทรงไล่ตาพี่น้องใบไม้ลาย ใบไม้ลายไล่ตา นี่ครับผม งาม อู้กระปูพี่น้อง แล่นฟันกันอยู่กับปูครับผมหลาย กระปูหลายครับครับ มันสีมาจะหลายมือแล้วครับผมข้าฝนตกพี่น้องฝนตกสู้มือนี่ครับผมตัวนี้ ข้าฝนตก ถ้าฝนตกก็ ถ่ายคลิปยากพี่น้อง ฝนตกก็ถ่ายคลิปยากอุ้ยพี่น้อง ตัวงามเลยครับนี่นี่พี่น้องนี่ตัวใหญ่เลยนี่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  ตัวใหญ่นี่ อุ้ยพี่น้อง <laughs> ยังนี่ แลบลิ้นแลบแลบแลบอยู่นี่ งูป่าครับมัน บ่มีผิดมีภัยพี่น้องมันหากินปลา อ่ะแต่ว่าก็ต้องระวังเนี่ยครับหากินกลางคืนนะลงแล้ว เนี่ยปุ๊บงาม นี่พี่น้อง ตัวนึง อุ้ยตัวนึง เห็นอยู่แถวนี้ใช่ละ เมื่อกี้เห็นอยู่แถวนี้ตัวนึง เมื่อกี้เห็นอยู่แถวนี้ตัวนึง อ่ะนี่ครับผมนี่งามงามงาม อ้วนนะครับผมนี่บอกเลยพี่น้องอ้วนเพราะว่า เพิ่งออกจากไง่ครับผม จากเดิมพออยู่แบบแห้งๆอยู่ในไง่พี่น้อง มนดินอยู่มนดินมนนั่นอยู่ มันออกง่ายมากถือฝนถึงยังออกง่ายมากอ้วนครับผม เต็มปลอไปเลยครับ นี่พี่น้อง บอกเลยว่าแสบครับผม อ่ะไม้นี่เดี๋ยวอีกบ่หลายพี่น้อง เดี๋ยวอีกบ่หลาย เดี๋ยวผมเก็บก่อน อ่ะ เดี๋ยว ไม้นี่เก็บอีกบึดนึงพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งไม้อื่นแบตสีเบิดครับผม ผมลืมเบิ้งแบตพี่น้องแบตบ่หลาย เดี๋ยวไม้นี่ขอเก็บอีกแป๊บนึงครับแล้วก็เดี๋ยวไปเบิ้งอีก อีกหม่องนึงพี่น้อง ข้างล่างเพิ่นไถเพิ่นไถแล้วเป็นแปลนแล้วครับผมเดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันว่าสิมีตัวบ่มีตัวพี่น้องเนาะโอเคครับผม เบิ้งน้ำกันพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง หาหอยหาไปหามาพี่น้องนี่ปลายัง งามๆเลยพี่น้องปลาดุกปลาดุก โอเคครับผมขออนุญาตเก็บครับ สวย พี่น้องเบิ้งพออีกแล้วพออีกแล้วพี่น้องตัวที่สองตัวที่สอง งามๆเลยโอเคครับผมขออนุญาตเก็บครับ มาเบิ่งจุดนี้น้ำกันต่อครับผม ส่งเห็นหลายพี่น้องอ่ะไปเบิ่งน้ำกันครับผม อ่ะนี่พี่น้อง อุ้ย เดี๋ยว นี่ครับ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งอีกบึดหนึ่งพี่น้อง เป็นหน้ายังบ่ทันได้ ไถพี่น้องเป็นหน้ายังบ่ทันได้ไถ เดี๋ยวจุดนี้ผมเบิ่งให้ถ่ายให้เบิ่งอีกบึดหนึ่งครับ เพราะว่าเดี๋ยวแบตสิเบิดพี่น้องเดี๋ยวแบตสิเบิด แม่นบ่เหยียบบ่เห็นพี่น้อง กำลังไต่แล้วผมนี่อุ้ยพี่น้องอุ้ยแม่นนี่ก็แม่นแต่ขึ้นยังไงนะพี่น้อง ผมเบิ่งก่อน อุ้ยนี่ก็แม่นนี่ครับ หน่วยใหญ่แห้งครับผมนี่ หน่วยหน่วยใหญ่แห้ง นี่ครับผม เก็บก่อน นี่ครับผม นี่พี่พี่น้องอุ้ยจะมีไงพี่น้องฮะนี่ นี่จะมีไงผมนี่นี่ นี่ครับ มีไงแห้งเลยครับผม นี่พี่น้องอู้ตรงนี้พี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง นี่ครับผมนี่ หลายพี่น้อง หลาย เต็มอีกแล้ว นะครับนั่น กระเมียน เต็มมืออีกแล้ว อู้นี่ไงแห้งพี่น้องสะอ่อนสะอ่อน นี่ครับ ลูกป่าพี่น้อง หลายคักเลยครับผมพี่น้อง ตัวบอกนี่ นี่ นี่ไงเลยครับผมนี่ ตรงนี้แห้งแล้งครับตรงนี้พี่น้อง นี่ เป็นน้ำนี่พี่น้อง เป็นไร่หน้าเป็นน้ำ หลาย บอกเลยพี่น้อง หลายหลาย นี่ครับผม อุ้ยหลายพี่น้องหลายหลายหลาย ครับ หลายหลาย เก็บเอาเก็บเอาเลยครับผม พี่น้อง งาม เป็นย่างไป เดี๋ยวเก็บขึ้นมันอีกก่อนพี่น้องเดี๋ยวเขาลงมาหมุนไหม หลายแห้งครับผมนี่อุ้ยไต่งอมๆเงียบๆนี่พี่น้อง เก็บเอาเก็บเอาเด้อผม หลายแห้ง ออกง่ายมากครับนี่ งาม นี่พี่น้อง นี่ นี่ นี่เต็มเลย เต็มคาราเบลพี่น้องนี่เก็บเอาเก็บเอา เหยียบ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 บ่เห็น นี่พี่น้อง งามเลยยังไง นี่ครับ พี่น้อง เสียงเขียดก็ฮ้อง เสียงเขียดก็ฮ้องพี่น้องอิดออดอิดออด <laughs> นี่พี่น้อง นี่ โอ้หลายหลายพี่น้อง นักเรา เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตเก็บครับผมแบตกับสีเบิร์ดครับ เดี๋ยว อ่า ถาเบิ้งผลงานนำกันอีกทีหนึ่งเลยกันพี่น้องผมขออนุญาตเก็บก่อนแบตแบตทายผมแบตกล่องผมกับสีเบิร์ดแล้ว หลายแห้งพี่น้องสะออนแห้งหลายแห้ง อู้หลายหลายหลาย โอเคครับถาเบิ้งผลงานกันอีกทีหนึ่งพี่น้องโอเคผม กลับมาถึงรถแล้วครับผม บ่ไหวพี่น้องหลาย หนักแห้งครับผมหมานครับผมเบอร์นี้ เก็บหอยพี่น้องเก็บหอยหน้าหรือว่าหอยนาขี้กระต่ายครับผมหมานครับ หนักครับผมบ่ไหวพี่น้องหนักหนักแห้ง อ่ะ มาเบิ่งน้ำกันครับผมเบิ่งน้ำกันอีกครั้งนึง อ่ะ นี่พี่น้อง นี่เบิ่งครับเบิ่งเบิ่ง ลักษณะของเพิ่นพี่น้องเบิ่งฝากันได้พี่น้องนี่ เพิ่นสิบ่คมคือหอยเชอรี่ได้พี่น้องนี่ ก้นนี่ครับก้น ก้นที่ตู้ๆม่นๆพี่น้องนี่ นี่ครับฝาเพิ่น ของแท้พี่น้อง หอยนาหอยนาขี้กระต่ายครับผมของแท้ครับ ตัวงามๆพี่น้อง สุดยอดครับผม ได้หลายแห้งพี่น้องนี่ เครื่องถุงพายครับผม เครื่องถุงพายเลยหนักแห้งแล้วกันนี่ครับพี่น้อง ปลาดุกครับปลาดุกพี่น้อง ปลาดุกออกมา แต่ทางใดบ่รู้พี่น้องอยู่ให้หน้าน้ำหน่อยๆเรียบร้อยครับผมสองแต้ม มาทั้งปลาดุกทั้งหอยพี่น้องเดี๋ยวผม หอยนากะ ต้มจิ้มแจ่วพี่น้องต้มจิ้มแจ่วแล้วก็ กิน กับตำบักหุ่งสุดยอดครับผมเฮ็ด ตำบักหุ่งแซ่บๆแล้วก็จิ้มแจ่ว แซ่บๆรสเด็ดๆพี่น้องถือว่าสุดยอดครับผมสุดยอดแซ่บๆเลยครับผม สุดยอด สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณทุกการรับชมพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจด้วยครับเด้อ มากินหอยกินนั่นน้ำกันแซ่บๆพี่น้องมื้อนี้ ฝาก กดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามน้ำครับผม เจอกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้ ขอบคุณครับ